Willkommen in meiner Sendung. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ที่ประเทศเยอรมนี อากาศร้อนสุดๆเลยค่ะ ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมวิวข้างทางนะคะ ทุ่งนาทุ่งไร่ของเกษตรกรที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งข้าวสาลี่ ทุ่งข้าวบาเล่ หรือว่าทุ่งข้าวโอ๊ต ธัญพืชทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีการปลูกแล้วก็แบบผสมผสานกันนะคะ เป็นธัญพืชล้มลุก เป็นธัญพืชตระกูลต้นหญ้าหวานนะคะ เขาก็จะปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ก็จะขายนะคะ เก็บเกี่ยวแล้วก็ขายส่งโรงงาน เพื่อโรงงานจะไปแปรรูปเป็นแป้ง เป็นขนมปัง แล้วก็เป็นอาหารหรือว่าเป็นเส้นนูเดิลพาสต้าอาหารหรูๆ อาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด เพื่อมาบริโภคกับมนุษย์แล้วก็สัตว์ด้วยกันนะคะ ตุนไว้หน้าร้อน ตุนไว้หน้าหนาวนะคะ ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญของคนยุโรปนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งข้าวสาลี่ หรือว่าเรียกภาษาเยอรมันว่า Dinkel หรือว่าธัญพืชก็เรียกว่า Getreide นะคะ คือว่าธัญพืชไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลี่ หรือว่าข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าข้าวไรซ์อะไรเบอรี่ก็จะเรียกว่าธัญพืชนะคะ เรียกว่า Getreide รวมๆกันนะคะ ก็จะเป็นหัวใจหลักสำคัญของโซนยุโรป ก็จะเหมือนข้าวบ้านเรานะคะ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเหนียวอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้นลินก็เข้าสวนอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้เข้าสวนนะคะ ก็จะไม่มีอะไรทำเยอะมากมายนะคะ ก็ทำหมดเกือบจะหมดแล้วนะคะ ถางป่าถางอะไรเอาหญ้าออกอะไรก็หมดแล้ว เราก็จะมาทำซุ้มองุ่นนะคะ ตัดแต่งซุ้มองุ่นให้เป็นสวนสวยนะคะ ให้เอาสิ่งที่แบบว่าเป็นอะไรที่แห้งๆ หรือว่ามันย้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดให้มันเป็นทรงนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรทำมากค่ะ
Warum muss man alles?
Wir haben ja alles rausgeschnitten,
Mhm.
weil das tote Holz nimmt ja auch Energie weg. Okay, ist ein bisschen was noch mit Grünes mitgegangen, aber dadurch kommen jetzt neue Triebe her, siehst du?
Mhm.
Und die müssen wir ein bisschen gucken.
Mhm.
Die müssen wir hier unten ein bisschen so
อือฮึ
an den wieder rankriegen, damit es wieder sauber schön zuwächst.
Hängen.
Die da oben müssten eigentlich weg, die nach oben soll nicht, sondern soll ja hier alles dicht werden. Du siehst ja, letztes Mal habe ich alles weggeschnitten. Guck mal, in, in, in den paar Wochen hier kommt so viel neu gerade.
Mhm. Aha.
Das ist schön.
Mhm.
Hier alles neu, ne?
Mhm.
Wir sehen irgendwie ein bisschen wickeln. Hier, wenn du hier so Draht siehst,
Mhm.
kannst du mal abmachen, wenn lose ist, den brauchen wir. Überall hängt hier lose Draht.
Hier auch, hier.
Ja, genau. Da muss ich auch mal sehen. Mache ich mal ab.
Ich habe Handschuhe.
Nimm mal. Du brauchst nicht. Ja, der Draht ist nicht gefährlich.
Welcher Kopf möchtest du machen? Tomaten oder Kürbis auf dein Gesicht? Oder Birne? Aber Apfel geht auch.
Was ist denn hier los?
Kokosnuss.
Einer auch rot oder was?
Nein, Scherz, Spaß.
Den machen wir gleich mal ab. Und den binden wir gleich mal richtig. Nur, dass wir hier Halt geben, damit er nicht abhaut, durch, durch Wind oder so gebrochen wird.
Mhm.
Einmal bitte schneiden. Und nee, nicht rum.
Ach so,
Nicht so, nicht so, nicht so.
Sicherheit.
Damit er sich bewegen kann. Dann müssen wir mal sehen, dass wir den hier so rankriegen. Noch ein Stück schneiden. Warte mal.
So.
Ja. Das ist ein doppelt. Und schon ist nächstes Jahr wieder schön hier. Okay, ich muss ein bisschen schneiden.
สวนที่ประเทศเยอรมนีเรียกว่า Garten นะคะ
Und auch den kommt glaube ich.
ก็สวนที่ประเทศเยอรมนีนะคะ คน ที่เขามี
Und hier, was ist das?
สวนกันนะคะ
Hm?
เขาก็จะใช้สวนเป็นการพักผ่อน
Hier.
หย่อนใจ
Ja, leg mal auf den Tisch oder irgendwie.
เวลาเขาทำงานเสร็จจันทร์ถึงศุกร์
Auf dem Tisch.
เขาก็จะได้มาพักผ่อนวันเสาร์กับวันอาทิตย์เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ
ลูกยังเล็กๆอยู่เลยนะ
บางท
จะอีกหลายเดือนอยู่ค่ะ
ี คนไหนครอบครัวไหนเขาทำงานหนัก
สองสามเดือนได้มั้ง
เขาไม่ได้ไป holiday ประเทศนั้นประเทศนี้เขาก็จะเอาสวนของเขาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
ถอยกันถอย
ไม่ว่าจะเป็นทำงานอดิเรก จะทำงาน hobby อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้
เขาก็จะเอาสวนตรงนี้นะคะ
นี่ เปรี้ยวสะใจเหมือนบักย่อมเลย
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเหมือนกับ holiday ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
ตำเนาะ ตำแซ่บๆเนี่ย เหลือสนั่นเขาไม่ให้เก็บค่ะ อันนี้เขาห่วงนะคะ ให้เก็บแต่โยฮันนิสแบร์ค่ะ
แล้วเขาก็จะใช้สวนในการทำกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนว่าหรือว่าสัตว์ ลูกๆหลานๆ น้องแมวน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย เขาเวลาว่างๆก็จะเอามาลงตรงนี้นะคะ ทำปาร์ตี้หรือว่าปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะนัดกันมาที่สวนนะคะ ถ้าใครมีสวนนะคะที่ประเทศเยอรมนี เป็นกิจกรรมที่แบบว่าสนุกสนานหน้าร้อนมากๆเลยนะคะ ได้พักผ่อนหย่อนคลาย ประหยัดเงินประหยัดทองในการไป holiday ไกลๆด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็สบายใจนะคะ เวลาได้ออกมาสวน เพราะว่ามันได้ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปลูกผัก ปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่ประเทศเยอรมนีส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีบ้านกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นคอนโด แต่ว่าแถวชนบทก็อาจจะมีบ้านนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นราคาบ้านแต่ละหลังบอกเลย แพงมากๆ จ่ายทั้งชีวิตก็จ่ายไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันแพงมากๆ เขาถึง มีสวนเช่าสวนกันนะคะ ที่ประเทศเยอรมนี แต่ว่าสวนที่จะว่างก็หายากมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Ja. Also ein, zwei Jahre ist das Ding hier wieder richtig Zustand. Der nächste Teil von Aber das letzte Mal kein Wuchs jetzt, da ist alles oben. Hält sich schon ganz schön krampfhaft fest. Ne?
ไฟเขาเป็นนะคะ ลูกอ่อนๆอยู่เลย
ที่ฉีดตรงนี้ก็คือฉีดน้ำนะคะ เป็นที่ฉีดน้ำแบบว่าความแรงนะคะ เพื่อเอาความสกปรกขี้ไคลออกนะคะ เขาก็จะไม่ล้างเหมือนบ้านเรานะคะ เขาก็จะใช้หัวฉีดน้ำแรงๆ ฉีดเอาความสกปรกออกนะคะ เวลาที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ ชมสวน ชมนก ชมดอกไม้ที่เราปลูกเอง แล้วมันออกมาสวยนะคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ มันสุขในใจ แล้วก็โล่งโปร่ง สมองโล่งโปร่ง ไปกับธรรมชาติ ไปกับแสงแดด แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่บินไปบินมามาดมต้นไม้เรารู้สึกว่าน่ารักมีชีวิตชีวานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกทานตะวัน หรือว่าดอกอะไรก็ตาม ผลงานในการปลูก มันทำให้ชีวิตของเราเหมือนมีความสุข กระปรี้กระเปร่ายังไงไม่รู้นะคะ ลูกโยฮันนิสแบเรนนะคะ หรือว่ามีเพื่อนๆเขียนมาบอกนลินว่าลูกบักเมา ว่าสั่นลูกบักเมา กินยังไงก็กินไม่หมดนะคะ มาที่ไรมันก็ดกเหมือนเดิม ไม่ทราบว่า จะกินยังไงให้มันหมดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ คือเก็บกินเรื่อยๆนะคะ ก็เก็บกลับบ้านด้วยนะคะ แต่มันก็ยังดกเหมือนเดิม มันกินไม่ทัน กินไม่หมด บางทีมันก็เน่าคาต้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันดกเหลือเกินค่ะเพื่อนๆ ทั้งๆที่ต้นมันก็ไม่ได้เยอะ ต้นมันก็มีแค่สี่ห้าต้นเอง แต่มันดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่สะอ่อนอีหลีค่ะ
ได้สองลูก อันนี้มันหวานมากเพื่อนๆ มันก็เลยลูกนึง แต่ว่ามันหวาน มีอยู่แค่สองลูกเอง ค่ะ อืม
ช่วงนี้ตระกูลเบอร์รี่เยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่ บอมแบเรน โยฮันนิสตระกูล โรสเบอร์รี่ อะไรเบอร์รี่เต็มประเทศเยอรมนี กำลังสุกเลยค่ะ กำลังออกมาให้กินกันเลยนะคะ กินอย่างสนุกสนานนะคะ บอกเลยว่าแซ่บอีหลี หวานฉ่ำ อมเปรี้ยวบางต้นก็หวานเสเหลือเกินนะคะ
อืม หวาน
ก็คือมาสวนไม่รู้จะกินอะไร หากินแต่ผลไม้นี่คือความสุขนะคะ
อืม หวานมากๆค่ะเพื่อนๆ
ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นความสุขนะคะ เป็นกำไรชีวิตเหมือนกันค่ะ ค่ะวันนี้ณลินไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ